ในจังหวัดตามแนวชายแดนวันนี้เป็นวันที่หลายคนคาดหวังค่ะว่าการปะทะการสู้รบน่าจะเบาบางลงเพราะว่าคณะเจรจาของทั้งสองฝ่ายไปหาข้อยุติไปหารือกันที่ประเทศมาเลเซียนะคะแต่ในพื้นที่จริงๆกลับมีการปะทะกันตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนจะเงียบลงสงบลงในช่วงของการเจรจาเราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสกลจินดาวันและคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะรายงานสดมาจากจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองท่านคะเชิญค่ะ
ครับคือมีเหตุผลที่ชาวบ้านในพื้นที่อาจจะกังวลนะครับนั่นก็คือวันนี้เป็นวันที่ห้านับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วแล้วมันมีการปะทะกันทุกวันนอกจากนั้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันนี้การปะทะกันเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะดุเดือดขึ้นผมกำลังพูดถึงช่วงเช้าของวันนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้วทีนี้ถามว่ามันดุเดือดขึ้นวัดจากอะไรผมใช้วิธีในการพูดคุยสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเขาอยู่ใกล้แนวชายแดนนะครับรวมถึงการสังเกตด้วยการฟังเสียงอาวุธยิงต่างๆไม่ว่าจะมาจากฝั่งกัมพูชาหรือว่าฝั่งไทยเราเองมันก็มีความถี่ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมที่สำคัญเลยนะครับมีช่วงเวลาที่หยุดปะทะเหมือนกันปกติแล้วกองทัพทั้งสองฝ่ายจะหยุดช่วงเที่ยง ไม่รู้ว่าหยุดทานข้าวหรือว่าหยุดเติมกำลังอะไรก็ตามช่วงเที่ยงนี้จะเงียบๆครับแล้วช่วงบ่ายจะมีการปะทะกันใหม่แต่วันนี้เนี่ยทิ้งช่วงห่างมีเสียงปืนยิงกันบ้างประปรายความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องห้าวันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะที่ใกล้ชายแดนหลายๆคนเขาไม่มั่นใจเต็มที่ว่าการเจรจาวันนี้ซึ่งเป็นการเจรจาครั้งแรกเนี่ยมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนได้จริงๆแม้ว่าใจเขานะครับเท่าที่เราได้พูดคุยมาหลายๆคนนะอยากจะให้มันสงบจริงๆนะครับ
แน่นอนว่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยอยากเห็นความสงบสุขเกิดขึ้น อยากกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญและเป็นคำถามสำคัญที่เขาอยากจะถามไปยังรัฐบาลก็คือ หากต้นตอของปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาจะวนลูปกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ ยิ่งเวลาทอดนานไปเท่าไหร่ ความหวาดระแวง ความกังวลยังคงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ทรัพย์สิน รวมถึงภัยความมั่นคงอื่น ๆ ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน แน่นอนว่าอีกปัญหาสำคัญก็คือปัญหาปากท้องที่ตามติดมาในทุกวินาที นี่จึงเป็นสารที่ชาวบ้านอยากจะส่งถึงผู้นำประเทศครับ
โต๊ะเจรจาแบบนี้มันผมว่ามันมันจะยาก ถ้าจะเจรจาโดยที่โดยที่ข้างบนไม่ไม่ได้ดูจากข้างล่างไป นะครับ เจรจาจะสงบลงนี่ต้องดูจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะว่าข้างล่างเขาต้องการแบบไหน สะท้อนจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แต่ถ้าเจรจาเท่าที่ผมมองนะถ้าเจรจาแบบนี้โดยโดยข้างบนไปคุยกันเองแล้วสั่งการลงมาแล้วบางข้างล่างข้างล่างเขายังมีปัญหากันอยู่ ซึ่งผมมองว่าในณณจุดนี้การการที่จะให้มันสงบลงมันมันก็คงยากครับ
ชาวบ้านอยากทำให้มันจบให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วปัญหาเก่าๆเดิมๆมันจะไม่วนกลับมาอีก เพราะว่าพี่น้องเราที่ตอนนี้ที่อพยพไปอยู่นะครับอพยพจากบ้านเรือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ต้องจากบ้านทิ้งต่างของสิ่งของต่างๆนะครับระแวงว่าขอข้าวของจะหายคือการทำหากินมันมันเริ่มฝืดเคืองมามันมีปัญหาสะสมมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ช่วยดูแลพี่น้องนะครับที่อยู่ตามแนวชายแดนนี้เดือดร้อนแสนสาหัสจริงๆครับ
เมื่อวานนี้สองท่านเนี่ยไปใกล้ชายแดนเกือบจะโดนล็อกแล้วนะเจอชรบเขาก็เครียดด้วยวันนี้สถานการณ์ยังตึงเครียดแบบเมื่อวานไหมครับ
ครับ
คือจุดที่เป็นหมู่บ้านกระสุนตกเนี่ยต้องยอมรับว่าตลอดสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
การปะทะกันนี้มันเข้มข้นมากขึ้นนะดังนั้นไม่แปลกใจที่ชาวบ้านบางคนอยู่ในหลุมหลบภัยมากกว่าสิบชั่วโมงในบางห้วงเวลาเนี่ยเขาจะมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นยิ่งต้องทำงานกับเจ้าหน้าที่ การทำงานของชรบในพื้นที่จึงเปรียบเสมือนกับเป็นตำรวจบ้านที่คอยคุ้มกันแนวหลังของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่ามีกระแสเรื่องของสายลับเนี่ย
ครับ
เข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากดังนั้นไม่แปลกใจที่ชาวบ้านในพื้นที่จะเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบบุคคลที่จะเข้ามาภายในหมู่บ้าน
ครับ คือยิ่งเจอคนแปลกหน้ายิ่งเครียด เราเนี่ยแปลกหน้าแน่ๆนะครับเวลาเข้าไปในพื้นที่เขาไม่คุ้นหน้าเราเลยนะครับพวกผมสองคนแล้วก็ทีมข่าวเข้าไปเนี่ยต้องแสดงตัวนะครับคุณผู้ชมการคัดกรองเนี่ยยังเข้มข้นอยู่ครับในหลายๆจุดโดยเฉพาะจุดที่ใกล้กับเส้นชายแดนนะครับเพราะว่าแม้จะเป็นวันนี้เองก็ยังมีรายงานบุคคลที่น่าสงสัยให้ได้ยินกันอยู่ผมเองเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในจุดที่มีผู้สังเกตการณ์จากต่างชาติรวมถึงนักข่าวจากสำนักข่าวอื่นๆบางสำนักเข้าไปรวมอยู่ด้วยและจุดที่ผมอยู่เนี่ยเป็นจุดที่จิตอาสาเขาจะนำสิ่งของเครื่องใช้มาวางไว้นะครับมันเลยทำให้เราสามารถเข้าไปแสดงตัวแล้วก็ขอร่วมสังเกตการณ์ได้ง่ายกว่านะครับบรรยากาศมันก็เลยไม่ตึงเครียดเหมือนกับจุดที่เจอเมื่อวานนี้แต่ช่วงเย็นนะครับเราออกจากพื้นที่มาหยุดกลางทางเพื่อที่จะรายงานข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบนี่แหละปรากฏว่าชาวบ้านในพื้นที่เขาก็สงสัยเหมือนกันเขาก็เข้ามาสอบถามเข้ามารายงานนะครับมันก็เป็นภาพสะท้อนว่าแท้ที่จริงแล้วด้วยสถานการณ์ที่มันลากยาวเข้าสู่วันที่ห้าแม้จะมีเวทีเจรจานานาชาติแต่ความตึงเครียดในพื้นที่เนี่ยมันยังอยู่นะครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ทั้งสองท่านคะพูดถึงเรื่องของใช้จำเป็นกันบ้าง ขาดเหลืออะไรบ้างหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้กองทัพบกเขาก็ยืนยันแล้วว่าข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเขาสามารถจัดหาดูแลกำลังพลได้เป็นอย่างดี
ครับก็อย่างที่คุณวันวิสาว่าเลยครับถ้าพูดแบบให้ความเป็นธรรมกองทัพเขาก็สามารถจัดหามาสนับสนุนกำลังพลของเขาได้ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามระเบียบแล้วแต่มันมีของบางอย่างครับที่ผมขออนุญาตใช้คำว่ามันเป็น ของที่ถ้าได้มานะมันจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาปฏิบัติภารกิจได้ สะดวกขึ้นอ่าไม่ใช้คำว่าปฏิบัติได้ง่ายขึ้นแล้วกันเอาว่าสะดวกขึ้นครับคุณผู้ชมเพราะว่าการใช้ชีวิตบนป่าบนเขาเนี่ยมันก็คงจะมีบางอย่างที่ มันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคุณคุณคุณสกลอย่างเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องอาการความเหนื่อยล้าที่มันมาพร้อมกับสภาพอากาศแบบนี้นะครับ
คือถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาจำเป็นโดยแนวที่ใช้ในแนวหน้าเนี่ยแป้ง
อืม
มีความจำเป็นโดยเฉพาะรองเท้าที่เขาใส่เนี่ยมันอุ้มน้ำอยู่
ครับ ครับ
ดังนั้นในช่วงที่เขาพักเนี่ยเขาสามารถใช้แป้งเนี่ยมาโรยเท้าได้นอกจากนี้ยังมีอะไรบ้างยังมีกระดาษทิชชู่เปียก
อืม
ที่ใช้สำหรับชำระร่างกาย
ครับ
มี ยากันยุงที่เป็นแบบพ่นและเป็นแบบทา ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ยากันยุงแบบที่จุดไฟ
ครับ
เพราะในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยถ้าเกิดมีสะเก็ดไฟอยู่ในจุดใดเนี่ยนั่นเป็นความเสี่ยงถึงชีวิตและก็เป็นเป้าด้วย
โอ้ เป็นเป้าเลย ครับ
นอกจากนี้ยังมียารักษาโรคด้วยและก็ที่สำคัญคือบุหรี่แล้วก็ยาสูบ
ครับ อันนี้คือเขาบอกเรามาเอง
ครับ
นะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่ยิ่งใกล้ชายแดนยิ่งใกล้จุดปะทะเนี่ยความตึงเครียดมันก็สูงครับ แต่อย่างน้อยสัญญาณดีๆครับ คุณทั้งสองท่านครับ คุณเจษฎาคุณวันวิสา ก็คือเวทีเจรจานะครับ ที่ได้พูดคุยกันไปที่คุณทิพย์ตะวันได้มาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นสัญญาณดี เพราะว่าเรา วิเคราะห์กันมาตลอดว่าการปะทะตามแนวชายแดนสุดท้ายเวลาจบไม่ได้จบที่ชายแดนแต่จบบนโต๊ะเจรจา อย่างไรก็ตามหลายคนตั้งข้อสังเกตนะครับการเจรจาหยุดยิงมันมีเงื่อนไขเรื่องกรอบเวลาด้วยกำลังพลที่กระจายกันไปอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ เป็นเรื่องของการที่ต้องส่งข่าวแจ้งคำสั่งให้ถอนกำลังปรับจุดที่ตั้งอะไรกันใหม่ ให้เวลา หก ชั่วโมง หยุดยิงพร้อมกันเที่ยงคืนวันนี้ เพราะฉะนั้นมันเข้าสู่ช่วงนับถอยหลัง
คือถามว่าชาวบ้านหลายคนพอใจไหมกับผลการเจรจาในครั้งนี้
ครับ
หลายคนบอกว่าไม่พอใจนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่พอใจ เขาบอกว่าอยากให้หยุดยิงในทันทีเลย
อ่า
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในศูนย์อพยพในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณกัญญารัตน์ได้ไปติดตาม ติดตามการใช้ชีวิตของผู้คนที่อยู่ภายในศูนย์อพยพนะครับ